หมั่นโถวผักเป็นของว่างที่จะกินเพียงอย่างเดียว หรือกินร่วมกับอาหารอื่นๆ ก็อร่อยเช่นกัน ผักในสูตรนี้ก็จะใช้ผักปวยเล้งนำไปลวกในน้ำร้อนแล้วน็อกในน้ำเย็นเพื่อให้ผักคงความเขียวสดไว้นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพักเอาไว้ ส่วนแครอทก็ปอกเปลือกและปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องละเอียดจนเกินไป ในการทำเนื้อหมั่นโถวก็จะใช้น้ำอุ่นผสมกับยีสต์และแป้ง คนให้เข้ากันและพักไว้ 5 นาที หลังจาก 5 นาทีก็เติมแป้งสาลีอีก 600 กรัม ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 120 กรัม คนให้เข้ากัน แล้วจึงเติมเนยขาว 50 กรัม นวดให้เข้ากันจนเนียน แล้วจึงเพิ่มผักปวยเล้งและแครอทที่เตรียมไว้นวดจนเข้ากันอีกครั้ง นำแป้งที่นวดเสร็จแล้วมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ ชิ้นละ 60 กรัม สูตรนี้ก็จะทำได้ประมาณ 20 ลูก คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วรีดแป้งเป็นรูปวงรี ม้วนให้เป็นแท่งยาวๆ พักไว้ 1 ชั่วโมง จึงนำไปนึ่งในน้ำเดือดโดยใช้ไฟกลางนึ่ง 12 นาที ก็จะได้หมั่นโถวผักที่น่ากินน่ากินนุ่มๆ ไว้รับประทาน